ร้อยเอกธรรมนัสพร้อมสส20 คนถูกขับออกจากพลังประชารัฐคุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะคาดการข่าวนี้เอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแชทหลุดออกมาเรื่องของการตั้งโพลว่าเอ๊ะสรุปแล้วพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันตกต่ำเพราะใครเป็นเพราะร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่านะครับพอมันมีแชทหลุดออกมาแบบนี้ร้อยเอกธรรมนัสรู้เข้าโอ้โหแน่นอนครับเกิดความขัดแย้งในพรรคนะครับคือวันนี้เองนะฮะเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ19 มกราคมนะฮะก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าพรรคพลังประชารัฐมีมติ 78 เสียงขับร้อยเอกธรรมนัสพร้อมกับสส20 คนออกจากพรรคนะฮะโดยทั้งหมดนี้ก็จะต้องหาพรรคใหม่ภายใน 30 วันนะครับก็ต้องดูว่าหลังจากนี้สรุปแล้วพลังประชารัฐเองจะเป็นยังไงพลเอกประวิตรที่ไม่มีคู่ขาอย่างร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นยังไงต่อนะครับแล้ว การที่ร้อยเอกธรรมนัสออกมาแบบนี้จะมีการแก้แค้นหรือไม่นะครับจะมีการ <laughs> จะบอกให้ยุบสภาไหมจะมีการแก้แค้นทางพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกประยุทธ์หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อสำหรับเหตุการณ์การเมืองที่ร้อยเอกธรรมนัสออกมาแบบนี้นะครับซึ่งล่าสุดครับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับก็โพสต์ว่าผมกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกท่านผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปอย่างที่ผมตั้งใจไว้และสัญญากับประชาชนทุกคนไว้ตลอดมาครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าไปอยู่พรรคไหนดีครับนั่นแหละฮะก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้นะฮะเส้นทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นไปในทิศทางไหน <laughs> จะไปอยู่กับพี่เต้หรือเปล่าพรรคไทยศรีวิไลหรือว่าจะไปอยู่พรรคไหนก็ต้องรอดูนะครับ <laughs> ยังไงก็ติดตามแล้วกันคิดว่าท่านจะไปอยู่พรรคไหนก็คอมเมนต์มาฮะ